จะอร่อยไหมเนี่ยนะคะ <laughs> แกงนะคะ แกงยอดมะพร้าวอ่อน ใส่ไก่นะคะ เข้มข้นเผ็ดไปไหมนะคะ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะคะ กลัวเผ็ดนะคะ ลูกสะใภ้ไม่ค่อยกินเผ็ดนะคะ วันนั้นคุณแม่แกงขนุนนะคะ แซ่บมากเลย กลัวมันอร่อยแล้วค่ะ อร่อยแล้ว แกงยอดมะพร้าวอ่อนใส่ไก่นะคะ ลูกชายคนเล็กซื้อยอดมะพร้าวอ่อนมาต้มไว้นะคะ โอ้ยนะคะ <laughs> เมื่อวานก็ลูกไปกินข้าวด้วยที่ขายของนะคะ เอ๊ะ จืดไปหน่อยไหมเอ่ยนะคะ <laughs> บางทีปากคุณแม่ก็จะเหมือนจะจืดใส่น้ำปลาไปหน่อยก่อน บางทีกลัวลูกเค็มนะคะเนาะ ทำกับข้าวลูกต้องไปใส่เอาที่นู่นเอา นะคะ ยอดมะพร้าวอ่อน หน่อที่เพาะนะ ที่เรารดน้ำมันแข็งมันไม่ค่อยอร่อยนะคะ ที่ยอดมะพร้าวอ่อน นี่นะคะ น่ากินไหมเอ่ย ขาดอะไรไปหรือเปล่า <laughs> บางทีเนาะ มันคุณย่าชอบเข้มข้นนะคะ เข้มข้นมากนะคะ แกงก็จะข้นนะคะ น้ำก็จะข้นไม่ว่าแกงอะไร ใส่เครื่องเยอะนะคะ หอมขาวหอมแดง กะปิ <laughs> อร่อยแล้วยัง ให้ลูกปรุงเองนะเนาะ ส่วนมากลูกก็จะบอกอร่อยอร่อยนะคะ จะเผ็ดไปหน่อยไหมนะคะ บางทีลูกสะใภ้บอกว่าเผ็ดเผ็ดนะคะ ลูกชายก็จะบอกว่า ลูกชายคุณย่าก็จะบอกว่า ไม่ ไม่เผ็ดไม่เผ็ดเนี่ย <laughs> อร่อยอร่อย <laughs> กลัวแม่ไม่ทำให้กินแล้วมั้ง <laughs> เปื่อยไหมนะคะ ดูยอดมะพร้าวอ่อนก่อนนะคะ ว่าเปื่อยไหม แต่ต้มยอดมะพร้าวไว้ก่อนนะคะ คุณย่าต้มยอดมะพร้าวไว้ก่อน เพราะว่าเวลาถ้าซื้อมามันยังไม่ค่อยใหม่นะ เราซื้อจากตลาดนะคะ แต่ถ้าเขาเก็บใหม่ๆมันจะหวานมาก ลูกเราต้องเผ็ดไปหน่อยแล้วนี่ เพราะว่าใส่พริกไม่เยอะแล้วนะ แดงแล้วเนาะ แซ่บแซ่บอีหลีจ้า สำหรับคลิปนี้เอาความแซ่บความนัวมาฝาก FC